นักวิเคราะห์คาด HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Series อาจขายได้ถึง สิบ ล้านเครื่องภายในปีนี้ เรียกว่าเปิดตัวออกมาแบบชุดใหญ่เลยนะครับ ถึง สี่ รุ่นสำหรับ HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Series และยังมีสเปคที่อัด และยังมีสเปคและฟีเจอร์มาอย่างน่าสนใจ ซึ่งทันทีที่เปิดขาย Pura เจ็ดสิบ Ultra และ Pura เจ็ดสิบ Pro ก็ขายหมดเกลี้ยงภายในไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ และด้วยกระแสที่ดีขนาดนี้ก็มีการคาดการณ์กันครับ โดยผู้อำนวยการอาวุโสของ Wireless Smartphone Strategic Service ได้เผยว่า Pura เจ็ดสิบ Series นั้นได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆ และจากการวิเคราะห์ของการเปิดขายในวันแรกที่ถล่มทลายขนาดนี้ เขายังเสริมอีกว่ามีโอกาสสูงที่ Pura เจ็ดสิบ Series จะทำสถิติ New High ให้กับ Huawei หากราคายังคงสมเหตุสมผล และแก้ไขปัญหาการผลิตให้ดีขึ้น โดย HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Series อาจขายได้ในปีนี้เกิน สิบ ล้านเครื่องเลยทีเดียวครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มิงชู ซึ่งก่อนหน้านี้มิงชิคัวก็ได้เคยคาดการณ์ไว้ว่า Huawei พี เจ็ดสิบ Series ซึ่งปัจจุบันคือ HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Series อาจส่งออกเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน และสามารถขายได้มากถึง สิบถึงสิบสอง ล้านเครื่อง อย่างง่ายดายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ ดูจากรายละเอียดสเปคและเทคโนโลยีที่น่าสนใจของ HUAWEI Pura เจ็ดสิบ Series ในรอบนี้ ก็ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ รอลุ้นกันว่ากระแสขนาดนี้จะมีข่าวดีเปิดตัวในตลาด global ด้วยหรือไม่นะครับ